สิงโตเข้าบังเกอร์ข้างไหนจริงครับลุงลุงไปกับสิงโตเด้อ
ไปไหนอ่ะ
เข้าถังกับบ้านเขียวครับไอดิวพอหลังให้กำเดี๋ยวเปิดรอให้
ไอดิวจะวิ่งเลยก็บ้านกลางอ่ะ
มาวิ่งแล้วอีทที่ผ่าน
แล้วก็เดิน
อย่าอย่าอย่าไอโฟกดไอโฟกด
โอ้ยแล้วมึงก็เดินเลย
เท้าขึ้นเด้อเท้าขึ้น สิงโตระวังฝั่งพ้นระวังฝั่งพ้นระวัง
เราพูดเจอมันนี้ได้นะโอไลน์
โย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 กลับมานะ
ไม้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 ระวังฝั่งนี้
ระวังนะระวังนะ ต้นไม้มัน
ไอเดียวไอเดียวตัวมาตัวมา อืม
ไปเลย หนึ่งสองไป ไปไปไป
ตะกล้องตะกล้องตะกล้อง
สายเยอะสายเยอะสายเยอะ
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าโดดตะกอนโดดตะกอนนี่ก่อน
สายเยอะสายเยอะระวัง
โอ้โห โอ้โห จะเอ ไปไป ต้องเพมมีนะเออต้องเพมอยู่ คุณโล
โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
โผล่ไหน เฮ้ยบนบน บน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  บนชั้นสอง บนชั้นสองคนนะ เอายัง ไปหนึ่งสองไป
ไอ้เหี้ยบอกออกเว้ย บ่ยอมออกเว้ย
โหแม่งมันคนจะมาจากไหนวะ
เฮ้ยบอกออกเว้ย
โดไปไหนแล้วเนี่ย
ไอเดียวขึ้นมาขึ้นมา ไอเดียวขึ้นมาเลย
บ้านแดงบ้านแดงจุดเกิดพุ่น วาย โอ้โห เฮ้ยแว่นรุดอะ วาย นั่นแหละนั่นแหละไหมตรงเลย โดไปยัง โดไปยังโด ไอโดอยู่ไหนวะ
หน้าโบสถ์มีหน้าโบสถ์มี ไม่ระวังหลังหน้าโบสถ์มี
ไอเย็ดเป็ดลูกมด ไม้ไม้ปืนสั้นไหน ปืนสั้นมีไหน ปืนสั้นมีไหน โอ้ชิบหายอะยืมแม็กอันเนาะ ยืมแม็กอันเนาะ ยืมแม็กอันเนาะ โยนได้วะ โอ้โหโยนแม่นซะด้วย ใครไม่ยอมออก
ยอมออกโดขึ้นกัน
ขึ้นนะ
ไม่ยอมออกเนี่ย
ตรงบนนะ
ไม่ยอมออกเนี่ย
โดนแล้วไอ้ไม้
มีหน้าโบนฮะมีหลังคิงอะตัว พี่โพสพี่โพสอยู่ตรงนี้ข้างล่างข้างล่างพี่
เฮ้ยอยู่อยู่เด็ด เด็ดแล้วเด็ดแล้ว
นี่นี่เนี่ยเฮ้ยยู อ้าวหมดแล้วกะ เหมือนจะหมดแล้วพี่ หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์ หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์
Game over.